ในศึกกันโชเซเรียอาครับ ก็คงไม่มีกองหน้าคนไหนที่จะมีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงไปกว่า Andrea Belotti กองหน้าจอมยิงของทีมกระทิงหิน โตริโน ไอ้นี่มีของประจำสัปดาห์นี้ก็จะขอแนะนำกองหน้าจากอิตาลีที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของทีมดังทั่วยุโรปไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แมนยู แม้กระทั่งโบรุเซียดอร์ทมุนด์ต่างก็ต้องการพาตัวเขาไปร่วมทีมทั้งนั้น Andrea Belotti ครับเป็นคนอิตาลีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร เล่นตำแหน่งกองหน้าสวมเสื้อเบอร์ เก้า หลังจากที่เหมาคนเดียว สอง ประตูเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พาต้นสังกัดบุกไปชนะโครโตเน่ไป สอง ประตูต่อศูนย์ ทำให้หัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปี ยิงในศึกกันโชซีซั่นนี้ครบ สิบ ประตู นำเป็นดาวซัลโวสูงสุดร่วมกับเอดินเชโกของโรม่าและเมาโรอิคาดีกองหน้าจากอินเตอร์มิลาน แต่ที่เหนือกว่าคือในปีนี้เขาเป็นกองหน้าชาวอิตาลีคนเดียวที่ยิงประตูในเกมลีกได้มากที่สุด โดยห้าอันดับของกองหน้าอิตาลีที่ยิงในเกมลีกปี สองพันสิบหก นี้ Andrea Belotti ยิงไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตู จนทำให้จามปิเอโร เวนตูรากุนซือทีมชาติอิตาลีเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่แบบไม่ต้องคิดมากกันเลย เบลลอตติครับลงเล่นให้ทีมชาติไปแล้วทั้งหมด ห้า นัด ยิงไป สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าจอมทำประตูอย่างแท้จริง โดยสถิติการทำประตูของเบลลอตติสามารถยิงได้จากเท้าทั้งสองข้างบวกกับการใช้หัวที่ดีเยี่ยม ถ้าเทียบกับแม่ไม้มวยไทยแล้วก็หมัดเข่าศอกมากันครบครับ และ สิบสาม นัดที่ผ่านมาในศึกเซเรียอา Andrea Belotti เป็นนักเตะอิตาลีเพียงคนเดียวที่ทำแฮตทริกได้ในเกมนัดที่โตริโนเปิดบ้านถล่มโบโลญญาไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งจริงๆแล้วเขาน่าจะยิงได้ถึง สี่ ลูกครับ แต่ดันยิงจุดโทษไม่เข้าซะงั้น เบลลอตตินั้นถูกตั้งฉายาว่าเป็นนิวอินซากิหลังจากที่สื่ออิตาลีนำเอาเบลลอตติไปเปรียบเทียบกับฟิลิปโปอินซากิอดีตตำนานดาวยิงทีมชาติอิตาลีที่เคยโด่งดังสมัยค้าแข้งกับยูเวนตุสและเอซีมิลานด้วยความที่สองดาวยิงต่างยุคที่มีความจมูกไวในกรอบเขตโทษเหมือนกัน แถมเบลลอตติยังมีสถิติโดนจับล้ำหน้าบ่อยครั้งเหมือนกันอีกต่างหาก ทำให้ฉายานิวอินซากินี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาครับอินซากิได้ออกมาพูดถึงดาวยิงรุ่นน้องคนนี้ว่า ผมรู้สึกว่าเห็นตัวเองเมื่อดูเบลลอตติเล่นแถมยังออกมากระตุ้นกองหน้าวัย ยี่สิบสอง ปีด้วยว่าควรย้ายออกจากโตริโนเพื่อไปพัฒนาฝีเท้ากับทีมที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคต ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ครับ เชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอ เราคงได้เห็นเขากลายร่างเป็นดาวยิงตัวใหม่ ของทีมยักษ์ใหญ่ทีมไหนสักทีมแน่ๆ และคงทำให้ทีมชาติอิตาลีมีตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้จริงๆสักที ไม่ได้ยอนะครับ แต่ท่าทางจะเป็นจริงสัปดาห์หน้าไอ้นี่มีของจะพูดถึงใคร อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่รู้แต่ต้องลึก Balltoro